สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ ในประเทศไทยแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในสปป.ลาวแล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็บ่าวนนท์ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมที่วัดถ้ำผาจมครับผมที่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับผมนี่ครับบรรยากาศ ถ้ำวัดถ้ำผาจมครับบ่าวนนท์ก็เพิ่งมา ครั้งแรกเหมือนกันครับผมนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับวัดถ้ำผาจมครับ พาท่านผู้ชมขึ้นไปชมวิว ข้างบนดูครับผม ไปครับท่านผู้ชม ไปเลยครับติดตามกันยาวๆครับผม พาไปเดี๋ยวบ่าวนนท์พาท่านผู้ชม ไปกราบไหว้ พระพุทธรูปครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไปไหว้ ไปกราบไหว้กันเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับทางเดินขึ้น ทางเดินขึ้นครับท่านผู้ชม นี่ก็ จุดชมวิว สวยๆอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ จุดชมวิวสวยๆครับ ตรงนู้นก็เป็น บนพระธาตุดอยเวาครับผมนี่ครับ นี่ครับตรงนู้นครับผม ตรงนู้นเลยครับตรงนู้นครับ พระธาตุดอยเวาครับผมนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับพระธาตุดอยเวาครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ ศาลานั่งพักผ่อนหย่อนใจจุดชมวิวครับผม โอ้วิวสวยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไปครับติดตามกันไปอีกครับผม นี่ครับ ติดตามขึ้นไปยาวๆเลยครับท่านผู้ชมโอ้มี ระฆังด้วยครับมีระฆัง มีระฆัง นี่ครับท่านผู้ชมมีระฆัง ระฆังแฝนไว้หมดเลยครับแฝนยาวไปถึงข้างบนนู่นเลยครับผม ท่านผู้ชม โอ้ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ วิวสวยมากมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เคาะระฆังให้สุดครับ ครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ ที่ลานวัดสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้บ่าวนนท์ขึ้นมา ขึ้นมาทางนั้นครับขึ้นมาทางนู้นครับ โอ้วิวสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับ จุดชมวิวสวยมากๆเลยครับผม นี่ครับ จุดชมวิว ขึ้นไปข้างบนอีกก็ได้ครับ โอ้โห นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยจริงๆเลยครับเนี่ย มีระฆังห่อแฝนเต็มไปหมดเลยครับ แฝนเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ พระพุทธรูป ที่อยู่ไกลๆมองมาก็ เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขึ้นมาข้างบน สุดยอดมากครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม สาธุ นี่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เหนือสุดยอดแดนสยาม วัดถ้ำผาจมสร้างถวายโดย คุณชา คุณชาคริตใช่ไหมครับ กาดกำจร เด็ดครับผมนี่ครับ เหนือสุดยอดแดนสยามครับผมที่อำเภอแม่สายนี่ครับ ขึ้นมาเที่ยวชมกันได้ครับผมนี่ครับ ก็บรรยากาศ วิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้โหบ่าวนนท์ไม่เคย อันนี้ก็ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำครับ ข้างล่างก็น่าจะเป็นแม่น้ำครับน่าจะเป็นแม่น้ำสายมั้งครับบ่าวนนท์ก็ น่าจะใช่มั้งครับท่านผู้ชม ก็ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับจุดบรรยากาศ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยมากๆเลยครับ นี่แหละครับบรรยากาศ สวยจริงๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม บ่าวนนท์กำลังจะขึ้นไป ข้างบนไป ชมวิว จากข้างบนอีกทีครับ ขึ้นไปสุดๆเลยครับท่านผู้ชมไหนๆก็มา พาท่านผู้ชมก็มาชม วิวที่สวยที่สุดเลยครับ โอ้ มีที่พักหย่อนใจด้วยนะครับนี่ ครับมีเก้าอี้มีโต๊ะนั่งอะไรพวกนี้ครับผม นี่ครับบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับบ่าวนนท์ขึ้นมาทางนี้ครับผมจะมีบันไดขึ้นมาครับ โอ้สวยมากเลยครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยครับเพราะว่าอยู่ข้างบนลมมันแรงมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่บ่าวนนท์ชี้ไปนู่นครับคือดอยเวาครับพระธาตุดอยเวาครับผมจุดชมวิวนะครับ ข้างบนนู้นครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้วิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ วิวสวยมากๆเลยครับ นี่ครับวิวสวย สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่แหละครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นฝั่งท่าขี้เหล็กมั้งครับถ้าบ่าวนนท์ พูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ บ่าวนนท์คิดว่าน่าจะเป็นฝั่งท่าขี้เหล็กครับผม ใช่เปล่า <laughs> ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับน่าจะเป็นท่าขี้เหล็กมั้งครับผมท่าขี้เหล็ก ฝั่งประเทศเมียนมาครับผม น่าจะเป็นฝั่งนู้นมั้งครับบ่าวนนท์ก็ถ้า พูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้วิวสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้สวยจริงๆครับท่านผู้ชม บ่าวนนท์ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม บ่าวนนท์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ